เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
นี่ใช่ไหม
ล้อ
นี่รอใช่ไหมครับ
รถเข็น มาซื้อหลอดไฟกันค่ะ ได้ยินไหม
อะไรครับมีรอไหมครับ
ล้อคืออะไร
พนักงาน
รถเข็น
รอรอเขานึกว่ารอรถหรือเปล่า เอาอะไรไหมครับมีรอไหมครับ
พนักงานถามว่ามีเอ่อจะเอา
อะไรครับมีรอไหมครับ
ล้อคืออะไร
พนักงาน
รถเข็น
รอรอเขานึกว่ารอรถหรือเปล่า รอยู่ดี
รถ เออ แล้วก็หันว่าหัวกันเต้
เขาก็งงไงล่ะ รออย่างรอ ถามเขาดิ นี่ใช่ไหมนี่รอใช่ไหมครับ
ล้อ รถเข็น
ห้าตัว
พี่เขางงอ่ะ
เขาไม่รู้จักคำว่าล้อไงไม่เหมือน อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม